จะมีแต่แป้ว โอ้ เดี๋ยว เฮ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีจากป่าข้างบ้านค่ะ เริ่มหนาวเลยพี่น้องเอ้ย พาทุกคนมาดูเห็ด ไป มีคนไหมเนาะ ป่าที่รกที่สุด ใส่เสื้อกันหนาว มื้อนี้หนาวอยู่ ไปจ้ะ มันๆ เด้อ เป็นแนวใดน้อมื้อนี้ นี่แสดงว่าที่อายมาส่องตลอดมันเคยออกเนาะ คนมาแหวกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นบ่ ไป ไม่เป็นไร เพื่อเฮาหมาน เพิ่มเติมวันนี้มีเห็ดมาริโอนะคะ วันนั้นไม่มีนะ มีคนบอกว่าขนาดรกขนาดนี้ยังมีคนเข้าแถวหาขนาดนี้เนาะ น้องอายแล้ววะ ถ้าไม่รกนี่ขนาดไหน บ่รกกว่านี้อีกพี่น้องเอ้ย ป่าป๊อปปูล่า <laughs> ไปเบิ่งตรงนั้นก็บ่มี ไม่คือปานใด เอาความหมานก่อน เห็ดแครอทจ้ะ น้อง มาแล้วกลุ่มนี้ ตรงที่ได้ดอกใหญ่ๆ ล่าสุด นี่จ้ะ สี่ดอกตรงนี้พี่น้อง หนึ่งดอก นี่จ้ะ ดอกที่สองอยู่นี่ สาม สี่จ้ะ ไม่ผิดหวังจริงๆ ป่านี้ ได้อยู่นะ มันหกนะ ดอกพอดีคำ สี่ดอกกลุ่มนี้ บุเป็นบุได้อายนะพี่น้องเอ้ย บุเป็นบุ มีดอกน้อยแบบนี้ก็อาจสิยังมีแบบ ดอกใหญ่อีกอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ 2-3 วันมาส่องอีกเทื่อนึง อันนี้ 2 มื้อแล้วแหละบ่ได้มาส่อง ไง เห็นไหม เห็นไหมทุกคน ความบุไม่เคยทำร้ายใคร แค่มันทำให้เราเจ็บแค่นั้นเลย นี่ ความบุทำให้เราเจ็บ สองดอกสวยๆ โอ้ย ตาย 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 ตำหัวตำตา นี่ โอ้ สวยด้วย เอ้ย เกือบตำตา โอ้ย สวยเลย แซ่ไอถิ่มได้จังได้เนาะพี่น้อง มาก็ได้ก็ฮอดไปป่าใหญ่อีหลี พอดีไว้ โดยส่วนมากป่านี่มันบ่ค่อยมีคนตัดขา มาบุทางนี้ดูบัดนี้ มีบ่ ถ้ามีดอกน้อยอย่างนี้อะทุกคน เป็นตามาแท้ๆ 2-3 มื้อมาเทื่อหนึ่ง อันที่เฮาบ่เห็นมันก็มี บางคนสิว่าเห็ดผึ้งทำไมโตไวจัง มันบ่ได้โตไวดอกพี่น้อง อันที่ใหญ่ไวนะคืออันที่เฮาบ่ได้เห็นรอบก่อนๆ พู้น เห็นว่าข้อยมักบุ เจ้าก็อย่าเกิดไกลหลายเถาะ เห็นว่าก็ได้ มีบ่ล่ะ เห็นแต่เห็ดแครอทอยู่พุ้นเนาะพี่น้อง เห็นว่าหมากบุก็แฮ่งเกิดคักแน่ไกล ส่องเบิ่ง มีคนถามอ้ายเรื่องเห็ดขม อ้ายบ่รู้เด้อพี่น้อง อ้ายบ่เคยเก็บเห็ดขม แต่เห็ดแครอทนั้นมันเหมือนเห็ดขมก็จริง แต่ไม่ใช่เห็ดขม มันเป็นเห็ดแครอท เห็ดชนิดนี้ขาบ่ค่อยแซ่บเลยจ้ะ เห็ดแครอทบ่มาแค่บ่จักมื้อเฒ่าหมดเลย บางเทื่อมันก็ลี้อยู่แบบนี้เนาะ เฮาบ่เห็น เบิ่งนี่ เฒ่าหมด ยางมันจะเป็นสีส้มนะทุกคน ยางมันจะไม่เป็นน้ำนมนะ เห็ดแครอท เฒ่า โอ้ย เอ๊ะ ค่ะ นี่จ้า กลุ่มที่สอง นี่ จักดอกน้ออยู่นี่ ดอกเดียวนี่บ่ ฮกปานใดก็มุดเอา เอ๊ะ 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 โอ้ย น้องอีพ่ออีแม่เอ้ย แล้วก็มีคนถามว่าทำไมมือน้องอายมีแต่แป้ว นี่แหละจ้ะ เหตุผลที่มีแต่แป้ว โอ้ เดี๋ยว โอ้ งามเลยแหม เดี๋ยวจั่งตัดเด้อ ตัดเลยบ่ซะ ตัดเลยเนาะ อายจำได้ อายไปหาเห็ดปวก โอ้ย มีแต่หยังนะ หญ้าไผ่อันนั้นแหม ปาดแข้งปาดขา บุเข้าได้สบาย ว่านี่ นั่งส่องก่อนเด้อ ยืนอาจสิบ่เห็น มันต้องนั่งดูพี่น้องเอ้ย ใส่ละ ไปเห็นบอกแหน่เด้อ สิมาเอาดอกมื้ออื่น หอมอยู่เด้อพี่น้อง นี่นะ จักอายคนใดละอายไว้ก่อน เพราะส่วนมากแล้วเข้าป่าแบบฮกๆ แบบนี้สิเป็นแต่ผู้ชาย ผู้หญิงบ่ค่อยเข้าดอกพี่น้อง เขารักสวย เขาบ่ได้บึกบึนคือเฮา ปาดเห็ดดำอยู่นี่ จักก็เกิดตอนใด เบิ่งนี่พี่น้อง ปาดเฒ่าหมดเลย เกิดเยอะด้วยนะ เบิ่งนะ เอ้า จักก็เกิดตอนใด คือมาสองสามมื้อมาเทื่ออยู่ ลักเกิดบ่ซะ ป่าส่ำนี้กะไปบ่ทั่วเด้พี่น้องเอ้ย เห็ดดิน สุดแล้วนะทุกคนนะ สิได้เห็นเพิ่มอีกอยู่บ่น้อนี่ เดี๋ยวจะไปอีกฝั่งหนึ่ง ที่เคยได้วันนั้นหนึ่งดอก เผื่อเราออกอีก ป่าเริ่มแห้งละ บรรยากาศเริ่มหนาว เห็ดก็เริ่มจะหมดแล้วแหละ อายเบิ่งละ ค่อยๆ หายไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเห็ดฤดูหนาวแล้ว นั่นก็คือพวกตระกูลเห็ดดำจ้ะ ถ้าพวกเห็ดดำออกก็คือจบแล้วเห็ดผึ้ง ก็จะเป็นปีหน้าเลย เราไปดูว่าเขาถอนเห็ด เฮ้ย เหมือนเห็ดผึ้งอยู่นะ แอว่าต้องเป็นสัตว์ป่า เฮ้ย เหมือนเห็ดผึ้งอยู่ ใช่ไหมอะ สัตว์ป่าถอนขึ้นมาไหม จริงๆด้วย สัตว์ป่าถอนขึ้นมา นี่ ใช่ไหมอะ จริงๆด้วยทุกคน เห็ดผึ้ง หนึ่งดอก เฮ้ย อันนี้เป็นเห็ดดำที่แก่แล้ว โชคดีเสยข้อย ไป เป็นขี้ของกวางบ่ ว่าแต่เราถอนมาแต่ไสล่ะ ดอกเดียวทนโท่เหรอ ข้อยว่ามันหลุดมาจากถุงของเขา ก็เห็นเขาตัดขาแล้วนะ มันหลุดพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งตรงนี้ดู คือบ่เคยเข้า เผื่อเพิ่นโชคดีให้จักดอกเด้ซะเนาะ มีฮอยคนเข้าเด้พี่น้องเห็นบ่นะ เขาก็บุคักแน่กว่าฮอดอายเด้อ ฝรั่งก็ได้ เห็ดหยังล่ะนี่ เห็ดครก เออ ได้หลายอยู่เด้อ นี่เกือบ 10 ดอกเลยนะคะ หนึ่งจาน สองจาน สามจาน โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าหมานนะคะ ถือว่าสวยนะ เบิ่งดิ นี่จ้ะ ได้เห็ดแครอทพร้อม โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ